เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราโดนงูกัดเนี่ย แล้วเราตกใจใช่ไหมกระชากออกมาเหมือนเราเลื่อยมาวางแล้วก็ดึง แผลตรงนั้นมันจะเปิดนี่คืองูเหลือมกับงูหลามจะเป็นแบบนี้
ไม่กำลังจะสวน <laughs> กำลังจะ
อันนี้มันกำลังลอกคราบใช่ไหม
ใช่ครับกำลังลอกคราบด้วยนะ ตัวนี้ถือว่าเอาตัวเด็กมาให้ เพราะว่ามันจะได้จับง่ายอ่ะ
อืม
ทีนี้ ใครจะเป็นคนจับทีนี้
ผู้อำนวยการเลย
เอางูใส่กล่องครับ อ่ายกกล่องมา
ให้นายกมา
อ่านายก อ่ะ
ตัวผู้ตัวเมียดูยังไงพี่
ตัวผู้ให้ดูที่หางครับ อ่ะจับหางครับ จับไว้ อ่า ถ้าเป็นหางอย่างนี้นะครับเรียวยาวอย่างนี้เห็นไหมเขาจะเรียวยาวเลยใช่ไหมอันเนี้ยคือตัวผู้
ตัวผู้
ถ้าเป็นป้อมๆตรงเนี้ย ถ้าหางเป็นป้อมๆแล้วก็เนี่ยหางมันจะคลอดลงไป นั่นคือตัวเมีย
อืม
อ๋ออันนี้คือตัวผู้
อันนี้รังเปล่าหรือเปล่า
นะครับ นี่คือตัวผู้
อันนั้นคืออะไรคะก้นเหรอคะ
เฮ้ยเอาเอาไอตัวอะไรเข้ามาเนี่ย
ใช่
เฮ้ย เอาลังผิดมาเปล่า
อ่าถูกครับ อ่ะ
เอามาเปิดนี่เป็นจงอาง <laughs>
อ่าว่าง
พี่เท่งให้มันเลยเข้านี่ดิ เท่ง
เปิดเลยครับ เปิดเลย เปิดเลย การเอาลงก็ไม่ต้องไม่ต้องกดของเขา ไม่ต้องกดเขานะครับทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย ยิ่งเรากดเขาก็ยิ่งจะดิ้นเห็นไหมแล้วก็ต้องผ่อนคลาย ไม่ต้องใจรีบเออไม่ต้องใจร้อนนะครับ ค่อยๆสามสองหนึ่ง
ไม่กล้าหรอก อะไรนะ
ปิดครับ
ไม่กลัวหรอกฮะ เข้าใกล้จังเลย
อ่า
ไม่กลัวเหรอฮะอ๋อ
ต่อไปอ่า เอากล่องสี สีม่วง
ไอ้อ่างเด้อ
สีม่วงครับ เอาทุกคนไปอยู่ข้างบนนะครับ
กล่องม่วงมาแล้ว
ต่อไปจะเป็นงูจงอาง
ว้าย ต่อไปจะเป็น King Cobra แล้วนะ
อ่ะดูตัวสุดท้ายทุ่มเทจริงวันนี้
King King
หลุดออกหมดเลย
Cobra ฮะ <coughs>
หิวข้าวเลย
โอ้โหอันนนไม่สนใจเลยกินข้าวแล้ว <laughs> ไอ้จู้
ไปจับงูไปล้างก่อนกินข้าวเด้อล้างมือก่อน
นี่นี่นี่ดูนะ ดูนะ โอ้ อันนี้จะเป็น King Cobra แล้วนะคะทุกคน โอ้โห หันหน้ามองก่อน
คนเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยขึ้นมาข้างบนก่อน
อ๋อ พี่ทหารเขา
อันนี้อันตรายแน่
เขา
มันไม่ถนัดอ่ะ
เร็วมาก
อืมมันตึง
ใช่ ถอดเสื้อแล้ว
มันมีภาพออกสื่อมันจะดูไม่เรียบร้อย
เออ ร่วงเต็มเลย
เครื่องเครื่อง
อ่ะ
เครื่องหมายร่วง
ตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะชมนะตกลงกันก่อนนะ ผมให้ทุกท่านดูพฤติกรรมนิสัย ผมไม่ได้สอนให้ทุกคนจับนะ
ตึงอยู่แหละ
พฤติกรรมนิสัย แล้วก็ดูว่าถ้าหากเราเจองูเนี่ย มันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดนะเขาทำเพื่อป้องกันตัว นะครับสิ่งที่เขาทำได้คือเทคนิคการป้องกันตัวของเขาเฉยๆถ้าเรารู้ถึงพฤติกรรมของเขานิสัยของเขา เราจะสามารถปฏิบัติ
อันนี้จะเป็น
ได้ทุกงู
<coughs>
นะครับ แต่
จงอางแล้วนะคะทุกคน
ต้องมีการฝึกฝนนะครับ สำคัญที่สุดอย่าประมาทนะครับดังนั้นแล้วการปฏิบัติตอนนี้ผมไม่ได้เป็นการโชว์เข้าใจนะครับ ผมไม่ได้เป็นการโชว์ถ้าเจองูพุ่งมาหาผมกัดแขน ไม่ต้องปรบมือรถเยอะพาผมไปโรงพยาบาล
อ้าว
<laughs> รถเยอะ
โอเคไหมครับตกลงกันตามนี้
<coughs>
นะ
โอ้ย ถึงแล้วโอ้ย
อันนี้คืองูจงอางนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนให้ดูวันนี้
ผู้ช่วยท้องเสีย
กติกาคือทุกคนต้องจับงูจงอางด้วยมือเปล่า
อืม ก็เลยมาไม่ได้
อ่ะ
โอ้ย อันนี้อันตรายค่ะ
ฮะ
โอ้โหใหญ่มาก
ผู้ช่วยมาผู้ช่วยมา
โอ้
ผู้ช่วยมาผู้ช่วยมา
so very big
อบตด้วยอบตด้วยผู้ใหญ่บ้านมา
โอ้
จับกดหางลงครับจับกดลงจับกดลงจับกดลงโอ
สามเมตร
ฮะ
เค ตัวนี้กำลังจะลอกคราบนะครับกดกดลงครับกดลงกดลงกดลง
เล็กกว่า ที่เห็นนะเล็กกว่านี้ เล็กกว่านี้
โอเคอันนี้เราเรียกว่างูจงอางนะครับ หรือบ้องหลา นะครับ
บองหลา
อ่าจงอางมาลีหรือบ้องหลา ถ้าเป็นจงอางเนี่ยจะมีลายขาวตัด เด่นชัด นะครับ ตัวนี้กำลังจะลอกคราบนะครับ
ใหญ่มากอะ
เพราะว่าเนี่ยตรงนี้ลอกคราบแล้ว
<coughs>
นี่จะลอกคราบแล้ว
ดูหางมันดุกดิกอะ
ลอกคราบถ้าลอกคราบเขาจะเป็นสีนี้ สีขาวขาวนวลๆอย่างนี้
แล้วมันพุ่งด้วยนะ
ตอนนี้ก็คือยังไม่ให้เขาลอกคราบเดี๋ยวมันจะเป็นแผลนะ
ไอ้พวกเนี้ยมันพุ่งด้วย อืม
คือมันจะออก
ตอนนี้ไม่มีพิษเพราะว่างูจะลอกคราบไม่ค่อย
มันยังไม่โดนแกเรามาโดนพี่ก่อน
ทุกคนนะครับ
เอาลองยกลอง
เข้ามานะจับจงอางด้วยมือเปล่า จับด้านนี้ครับ จับตรงไหนก็ได้ แต่อย่าหยิกนะ อย่าหยิกอย่าฉีก อย่าฉีกหนังเขา นะครับ อ้าวมารูปมาสัมผัสดูครับ